สวัสดีครับผมกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านทุกคนอีกครั้งหนึ่งครับพบกับผมเช่นเคยนะครับกับช่องส่องพระเสืออุบลนะครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอนะครับ เหรียญดีเหรียญ พิเศษอีกหนึ่งเหรียญนะครับของหลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับวัดดอยแม่ปังนะครับ เชียงใหม่นะครับเหรียญครบรอบ 84 ปีนะครับเหรียญมหามงคลนะครับพูดง่ายๆ ช่องส่องพระนะครับมีอยู่ในมือหนึ่งเหรียญนะครับเลยนำมาให้ดูกัน เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นในพ.ศ. 2517 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ17เนาะ แต่สร้างจริงๆนะ2516นะครับ เป็นเหรียญ วงกลมนะครับเหรียญมหามงคลอันนี้ด้านหน้านะครับ หลวงปู่แหวนสร้าง ประมาณ3เนื้อนะมั้งครับ น่าจะนะ มีเนื้อเงิน เนื้อทองแดงเนื้อนวะนะครับส่วนทองคำนี้อันนี้เสือวนไม่ทราบจริงๆว่ามีการสร้างหรือเปล่าหรืออาจจะมีการสร้าง โดยไม่เปิดเผยนะครับมีการสั่งจองนะครับอันนี้ด้านหน้านะครับหยิบมาให้ดูกันนะครับ หลวงปู่แหวนสุจิณโณ นะครับ เหรียญมหามงคลนะครับ ปลุกเสกครั้งแรกก็ ประมาณวันที่16กุมภาพันธ์นะครับ2516นะครับ วันมาฆบูชา หน้านะตามประวัติที่บันทึกนะครับ ครั้งที่2ก็ครบ7รอบนะครับของหลวงปู่แหวนนะครับครบ7รอบ ของหลวงปู่แหวน นะครับ สุจิณโณ นะครับ ก็วันที่17มกรานะครับ2517นะครับ ปลุกเสกครั้งที่2นะครับ ด้านหลังก็จะเขียนนะครับนี่นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับออุมนะครับ2517นะครับนี่นะครับ กระแสเหรียญนะครับการแกะเนี่ยมีดอกบัว แล้วก็มียันนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะเขียนว่าอะระหังนะครับ พุทโธอะระหังธัมโมอะระหังนะครับ สังโฆ อะระหังนะครับ พูดง่ายๆพุทโธธัมโมสังโฆอะระหังนั่นแหละครับ เหรียญดี นะครับเหรียญดีเหรียญเด่นนะครับ ก็เป็นหนึ่งใน พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ สุจิณโณนะครับ ตามชื่อท่านนะครับ เป็น ลูกศิษย์ ของพระกรรมฐานนะครับ หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่เสากันตสีโลนะครับ หลวงปู่แหวนสุจิณโณนะครับ ก็มีหลวงปู่ตื้ออาราชธรรมโมนะครับ ที่ประวัติการเดินธุดงค์ท่านกับหลวงปู่แหวนนะครับ หลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่ฟั่นอาจาโลนี่นะครับ นี่นะครับ หลวงปู่แหวนนะครับ พุทธคุณนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ได้ คนเชียงใหม่และคนไทยทั้งประเทศนะครับ น่าจะรู้ดีนะครับ พุทธ เป็น พระภิกษุสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ หลุด ได้นะครับ น่าจะไปถึงนะครับ พระนิพพานแล้วนะครับ คือหมดสิ้นกิเลสนะครับ นี่นะครับ ใบหน้าหลวงปู่นะครับ เป็นพระสุปฏิปันโนอีก องค์หนึ่งที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับ และก็ ราชวงศ์นะครับ ทุกพระองค์นะครับ เข้าหานะครับ น้อมกราบสักการะ นะครับ กราบไหว้รูปท่านนะครับ รูปท่านไม่ว่าเหรียญของท่านรุ่นอะไรนะครับ เป็นที่เสาะแสวงหานะครับ ก็ครั้งที่3การปลุกเสกนี่ น่าจะอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับ พิธีมหาพุทธาภิเษกใหญ่นะครับ 3 วัน 3 คืนนะครับ ในพระอุโบสถนะครับ ในโบสถ์นั่นแหละครับ วัดสัมพันธวงศ์นะครับ ปี 2517 นะครับ วันที่ 29 30 31 นะครับ มกราคม ธันวาคม นะ น่าจะนะครับ พุทธาภิเษกใหญ่นะครับ ปีใหม่เลยนะครับ 3 วัน 3 คืน พูดง่ายๆนะครับ ปลุกเสก วิธีปลุกเสกนะครับ เหรียญเนี่ย 3 วาระอันยิ่งใหญ่เลยนะครับ เป็น ผู้ใดนะครับ ที่เสาะแสวงหาพระดีไว้บูชาไว้ติดตัวพกติดตัวติดกายเวลาเดินทางนะครับ ทำมาหากินนะครับ เดินทาง ค้าขายนะครับ พุทธคุณน้อมรำลึกถึงนะครับ พุทโธอรหังธัมโมอรหังสังโฆอรหัง แล้วตั้งนะโม3จบนี่แหละครับ เป็นคาถาของหลวงปู่แหวนนะครับ ในเหรียญนี้นะครับ ราคา ก็แล้วแต่ตกลงนะครับ ก็อยู่ประมาณ พันต้นๆถึงพันกลางแล้วแต่สภาพนะครับ แล้วแต่การคุยกันนะครับ ช่องส่องพระบังเอิญมี1เหรียญนะครับ ในมือนำมาให้ดูกันนะครับ นี่คือ กระแสเหรียญนะครับ นี่นะครับ ลักษณะให้ดูเหรียญนะครับ ดูเอานะครับว่ามัน การแกะของช่างนะครับ นี่นะครับ พื้นเหรียญเป็นยังไงนะครับ จะส่องให้ดูคร่าวๆนะครับ ช่องส่องพระเสือบน รายละเอียด นะครับ เหรียญแท้จะดูง่ายนะพระเหรียญนะแล้วก็ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมไปด้วยนะครับต้องมีพระเหรียญ นะครับ เป็น องค์หลวงปู่แหวนนี่นะครับ ผมก็คงไม่ต้องกล่าวถึงเยอะท่านเยอะนะหลวงปู่นะครับสุดยอดอยู่แล้วผมก็ตั้งแต่เด็กมานี่ คือเป็นพระองค์แรกนะครับที่ผมได้ห้อยคอนะปู่ผมนะครับเป็น นะครับเป็นมัคคทายกวัดนะครับ อีสานนะอุบลนะครับ ปู่ตอนเป็นเด็กผมดื้อนะครับเป็นเด็กเป็นดื้อนะความดื้อความซนนะครับ ปู่ก็เลยเอาหลวงปู่แหวนนี่แหละครับแต่ไม่ จำไม่ได้ว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ ห้อยเชือกล่มห้อยคอให้นะครับ ใส่จนสึกนะครับใส่จนหน้าท่านไม่มีนะครับหลังไม่มีเลยเป็นหลวงปู่แหวนนะครับ ก็ แขวนพระมาตั้งแต่เด็กนะครับจำความได้ประมาณ 6-7 ขวบนี่แหละครับ ประมาณนั้นแหละครับถ้าว่า 3-4 ขวบก็คงจำไม่ได้นะครับจำได้จริงๆประมาณ 6-7 ขวบนะครับว่า เสืออุบล นะครับได้แขวนพระหลวงปู่แหวนนะครับเป็นพระองค์แรกนะครับที่จำได้ว่าได้แขวนนะครับได้ขึ้นคอตั้งแต่เด็กปู่เป็นคนเอาให้นะครับ ปู่มีพระนะครับแต่ก่อนผมก็นอนหัวชนโต๊ะหมู่บูชานะครับพูดง่าย อยู่บ้านไม้2ชั้นนะครับอยู่บ้านนอกเนาะนะครับยกพื้นสูงนะ นอนข้างบนบ้านพ่อแม่ก็นอนห้องข้างล่างนะครับ นอนกับปู่กับย่าเนาะผมก็จะนอนส่วนจะนอนก็จะสวดมนต์อิติปิโสนี่แหละครับสวดได้ไม่ได้สมัยก่อนแต่จะสวดได้ก็คือบท นะครับอิมินาเนี่ยแหละครับบทกรวดน้ำอิมินานะครับปู่จะให้ท่องก่อนนอนทุกคืนนะครับอิมินาปุญญกัมเมนาอุปัชฌายาคุนุตลาอาจาริยูปการาจะมาตาปิตาจยาตกานี่แหละนะครับท่องทุกวันนะครับแล้วก็ จะนอนฟังวิทยุกับปู่กับย่าจะนอนกับย่ากับปู่นะครับจะไม่ได้นอนกับพ่อกับแม่นะครับ ผมเป็นลูกชายคนสุดท้องนะครับ ต้องอยู่กับปู่กับย่านะครับ ต้องนอนกับปู่กับย่าทุกคืนนะครับแล้วก็สวดมนต์นอน ในหิ้งหัวชนโต๊ะหมู่บูชานะครับ ที่นอนเขาจะแยกให้นะครับ จะเป็นโต๊ะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนาะก็จะนอนหัวชนนะครับบางที เป็นเด็กก็นอนกิ้งไปกิ้งมาหน้าผากไปกระแทกขาโต๊ะหมู่เนี่ยนะครับ นี่ก็เราคือประวัติคร่าวๆให้ฟังนะครับแต่ พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพของ นะครับ พระเครื่องของหลวงปู่แหวนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผู้ที่ประสบพบเจอด้วยตัวเองเท่านั้นถึงจะทราบดีนะครับ สุดยอดของพระสายกรรมฐานจริงๆนะครับสำหรับหลวงปู่แหวนสุจินโนหลวงปู่ฟั่น อาจาโลนะครับหลวงปู่ขาวนาลโยนะครับ หลวงปู่มั่นภูริทัตตะเถระนะครับเป็นแล้วก็หลวงปู่เสากันตาสีโลนะครับทางภาคอีสาน อย่างหลวงปู่ชาสุภัทโทนี่ครับอุบลราชธานีนะครับบ้านเกิดผมเองนะครับหลวงปู่ชาสุภัทโทนะครับ วารินชำราบนะครับวัดหนองป่าพงนะครับ ผมก็เคย ก็คืออยู่ในสายท่านนั่นแหละครับก็ไป เป็นมหานิกายนะครับแต่ หลวงปู่ชาไปฝากตัวเป็นศิษย์นะครับตามประวัติฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่มั่นนะครับจะไปยัตติเป็นธรรมยุตนะครับแต่หลวงปู่มั่นห้ามไว้นะครับว่าให้ มหานิกายก็มีญาติโยมเขาศรัทธาเยอะอยู่นะครับก็คือให้หลวงปู่ชานี่มา อยู่มหานิกายเหมือนเดิมแต่นำข้อวัดปฏิบัติของ นะครับธรรมยุตนะครับก็คือ มาใช้นะครับ มาปฏิบัตินะครับเพื่อเอาตัวเองให้ หลุดพ้นจาก วัฏฏะสงสารคือไม่ต้องมาเกิดนะพูดง่ายๆนะครับ บวชเพื่อไม่ต้องมาเกิดนะครับ ไม่ต้องมาวนมาเวียนมาเกิดถ้ามีการเกิดก็มีการแก่การเจ็บการตายนะครับ นี่แหละครับธรรมะของพระพุทธเจ้านะครับ อริยสัจสี่อริยมรรคแปดนะครับเป็นหนทางเดินนะครับ เส้นทางนี้แหละครับอริยเมวะอริโยอัตถังคิโกมัคโคเส้นทางสายนี้แหละเป็นเส้นทางอันประเสริฐนะครับ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองแล้วก็ตรัสบอก พวกเราชาวพุทธนะครับผู้ที่มีจิตเลื่อมใสศรัทธาใน พระพุทธศาสนานะครับปฏิบัติเอานะครับคนที่ลงมือปฏิบัติเท่านั้นนะครับ ถึงจะรู้จะเห็นเองนะครับ ใครกินใครก็อิ่มนะครับใครทำใครก็ได้นะครับได้ใครได้มันของใครของมันนะครับ กรรมใครกรรมมันเนาะเล่าสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆนะครับ กับช่องส่องพระเสือบนนะครับนำเสนอหลวงปู่แหวนนะครับ รุ่นมหามงคลนะครับอีกเหรียญหนึ่งที่ช่องส่องพระมีในครอบครองในมือนะครับ นำมาเล่าสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆนะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันไปนะครับ ช่วง นี้ก็ใกล้ปีใหม่นะครับจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ รถเยอะรถติดนะครับเช็คความพร้อมของตัวเองนะครับเช็คความพร้อมของ เครื่องยนต์รถยนต์หรือการพาหนะที่เราจะไปนะครับเส้นทางนะครับ เป็นห่วงกันนะครับสุดท้ายนี้ ช่องส่องพระเสือบนขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะนำเสนอพระอะไรนะครับมา แลกเปลี่ยนความรู้นะครับนะครับ กดติดตามไว้แล้วกันนะครับท่านที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับน้อมรับทุกคำติชมนะครับ คอมเมนต์กันได้นะครับพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ